ห้าสิบห้า ข้อนี้เป็นทฤษฎีวงกลมเช่นเดียวกันนะครับ เห็นรูปวงกลมหลาขนาดนี้ ก็อันนี้ใช้สูตรนี้ก็เอาอยู่แล้วนะครับ ข้อนี้ก็คือสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมเนี่ย มุมตรงกันข้ามของเขาเนี่ยต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็คู่นี้ต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เช่นเดียวกัน อ่ะ เรามาดูเนาะ อันนี้เป็นรูปกี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเขาก็ให้หาขนาดมุม เอ อี ซี เนาะ อ่า เขาถามขนาดมุม เอ อี ซี A อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่ E อยู่นี่ แล้วก็ C อยู่นี่ ถ้าสังเกตเป็นมุมใหญ่เลยเนาะ นี่หมดนี้เลยนะครับ ทีนี้หายังไง อย่างที่อ่านไปตอนแรกเนาะ มันเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะครับ ถ้าเราลดมุมเราก็จะได้สี่เหลี่ยมเนี่ย ถ้าเรามองแค่นี้ อ่า ห้าเหลี่ยมเราไม่มองเนาะ เราไม่มีทฤษฎีนะครับ ถ้ามองแค่นี้ เห็นปะ เป็นสี่เหลี่ยมอะเนาะ ถ้าตรงนี้เนี่ย หนึ่งร้อยสิบ ตรงกันข้ามของเขาขาดอีกเท่าไหร่ ถึงจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้ลองลบในใจดูเนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบหนึ่งร้อยสิบ ก็เหลือ เจ็ดสิบ อ่ะ เราก็ได้ตรงนี้แล้วว่าเราจะเติม เจ็ดสิบ ปึ๊บเข้าไป แล้วเราก็มองเหมือนเดิมเนาะ หาสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ครูหาเจอแล้วอยู่ตรงนี้ เราเอา สี่สิบ เนี่ย บวกกับ เจ็ดสิบ เนี่ยได้เลยเห็นไหม ได้ที่เขาถามเลย สี่สิบ บวก เจ็ดสิบ ได้ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบ เราก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบ มาลบเนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยสิบ ก็เหลือ เจ็ดสิบ แสดงว่ามุมที่เขาถาม อ่ะ อันนี้ไฮไลท์อีกทีเนาะ อยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม มุมที่เขาถามเนี่ย ก็เลยกลาง เจ็ดสิบ องศา ก็เลยตอบตัวเลือกที่ สี่ นั่นเอง